ไม่ดู
คำถามมีอยู่ว่า คำถามมีอยู่ว่า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่อะไรโดนจับฟาวโอ้โหบรรยากาศไปทำงานวันนี้นะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับท้องฟ้าโปร่งใสเลยวันนี้ นะครับ อ่าคาดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่ครับเราก็ไปนะครับ มีทิวไม้สวยๆนะครับข้างถนนหนทาง อ่าเราก็ไปครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหม
อ้าว
โอเค เดี๋ยวเกมทายปัญหากวนๆของเรานะครับคนเล่นได้ทุกคนนะครับ
แล้วนะ
อ่าเดี๋ยวผมจะมีคำถามถามพวกเราทุกคนนะครับผม
เอ้ยพี่ฟังพี่ดู
คำถามมีอยู่ว่า คำถามมีอยู่ว่า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่อะไรโดนจับฟาว อ่า ทวนอีกครั้งนะครับน้ำปลาร้าแม่อะไรโดนจับฟาว อ่ะตอบ
แม่จอมสี
แม่จอมศรีไม่ถูก
แม่เป็นเชียง
แม่กุนเชียงมีด้วยเหรอวะไม่ถูกไม่ถูกแม่กุนเชียง
พี่ดู แม่ประนอม
อ่านดังๆนะครับแม่อะไรนะ
แม่ประนอมพี่ดู
แม่ประนอมก็ยังไม่ถูกครับ แม่อะไรครับผม น้ำปลาร้าแม่อะไรครับโดนจับฟาว แม่ประนอม
แม่แม่กำพี่ดู
แม่ก่ำก็ไม่ถูกนะครับแม่ประนอมก็ไม่ถูกแม่กุนเชียงก็ไม่ถูก
แม่ห้องสอน
เจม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 แม่ฮ่องสอน
แม่ห้องสอน
แม่ฮ่องสอนมันมีด้วยเหรอมันเป็นจังหวัดนะครับผม
แม่ตา
แม่ลาโอ้แม่ลานั้นแม่ลาปลาเผาครับไม่ใช่ครับ
แม่บุญล้ำ
ถูกต้อง
อ้าว แม่บุญเรา
ทำไมน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำถึงโดนจับฟาว
ล้ำหน้า
เพราะว่าแกล้ำหน้านั่นเอง ตึมตึม โอเคครับเฉลยก็คือแม่บุญล้ำครับเพราะแกล้ำหน้าตลอดครับโดนจับฟาวครับ